สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าอากาศสดชื่นนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมเอื้องเข็มแสดใต้นะครับ ซึ่งเป็น กล้วยไม้เฉพาะถิ่นนะครับ พบเฉพาะภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แถบจังหวัด กระบี่ พังงา ตรัง สตูลนะครับ หรือภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ เป็นเอื้องเข็มแสดที่ พบเจอได้ยากนะครับ ลักษณะใบจะมีลักษณะ เรียวยาวนะครับ จะแตกต่างกับเอื้องเข็มแสดตัวปกตินะครับ ที่พบภาคเหนือหรือภาคอีสานนะครับ เข็มแสดตัวปกตินะครับ ใบจะสั้นและหนานะครับ แต่เอื้องเข็มแสดใต้นะครับ ใบของเขาจะยาวแบบนี้เลยนะครับ จะมีความคล้ายกับเอื้องเข็มแดงนะครับ ใบคล้ายๆกันเลยครับ แต่เอื้องเข็มแดงใบจะยาวและมีจุดกระนะครับ แต่เอื้องเข็มแสดใต้ใบจะเป็นสีเขียวนะครับ ลักษณะช่อดอกนะครับ เอื้องเข็มแสดใต้ช่อดอกก็จะ ใหญ่กว่าเอื้องเข็มแสดจากภาคอีสานนะครับ เนื่องจากลำต้นของเขาก็ใหญ่กว่านะครับ ดอกก็จะเป็นช่อแน่นแบบนี้เลยนะครับ ดอกเป็นสีส้มเข้มสวยงามมากๆครับ ปกติเขาจะแทงช่อกันมาประมาณสิบกว่าช่อนะครับ แต่ ครั้งนี้เป็นการมาก่อนฤดูกาลนะครับ ปกติเขาจะบานในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ อันนี้เขา น่าจะเกิดจากอากาศแปรปรวนนะครับ เลยแทงช่อไม้ชมกันก่อนเลยห้าช่อนะครับ ช่อก็ถือว่าสมบูรณ์สวยงามใช้ได้นะครับ แต่เมื่อถึงฤดูกาลของเขาจริงๆนะครับ เขาจะแทงช่อออกมาเต็มกอเลยครับ โดยเฉพาะไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะครับ กอนี้ก็ผมเลี้ยงมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ เป็นไม้ของจังหวัดกระบี่นะครับ กอใหญ่หลายยอดนะครับ เวลาเขาให้ดอกนะครับ เขาจะให้ดอกครั้งหนึ่งสิบกว่าช่อเลยครับ ฟอร์มดอกสวยงามนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้ป่า โดยเฉพาะไม้พันธุ์แท้นะครับ หรือมาจากป่าแท้ๆนะครับ เข็มแสดใต้ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่น่าสะสมนะครับ เนื่องจากว่าให้ดอกง่ายนะครับ ให้ดอกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ แค่รู้นิสัยนะครับ แขวนไว้ที่โปร่งๆแบบนี้นะครับ อย่ารดน้ำเยอะนะครับ เขาจะเน่าง่ายนะครับ ในธรรมชาติเขาก็จะอยู่ในที่โปร่งๆเลยนะครับ ตามคาคบไม้สูงเลยนะครับ แสงต้องมีเพียงพอนะครับ หากเราเลี้ยงไว้ที่ร่มเกิน เขาก็จะไม่ให้ดอกนะครับ สำหรับเอื้องเข็มแสดใต้นะครับ ช่อใหญ่สวยงามมากๆครับ เทียบกับมือผมนะครับ ดอกสีส้มเข้มมากครับ สวยนะครับ ช่วงนี้กล้วยไม้ป่านะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้ใต้นะครับ ก็ออกดอกให้ชมกันเยอะนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นเอื้องมัจฉาใต้นะครับก่อนนี้ก็ เพิ่งจะบานมาวันนี้นะครับ ก่อนนี้ให้ดอกสามช่อนะครับ เป็นมัจฉาชมพูใต้นะครับ ดอกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ดอกใหญ่ดอกกลมฟอร์มสวยนะครับ ช่อแน่นครับต้นนี้ เป็นกล้วยไม้จากภาคใต้ทั้งคู่นะครับ สวยงามและมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับเอื้องมัจฉาใต้นะครับ แต่เข็มแสดใต้จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ แต่ดอกของเขาจะ มีความสวยงามสีสัน สวยสดเลยครับ เป็น ไม้ในตระกูลเข็มที่นิยมนำไปทำลูกผสมนะครับ เนื่องจากว่าสีสันของเขาสวยงามนะครับ จะนำไปผสมกับตระกูลเวนด้าครับ จะได้เป็นลูกผสมที่เขานิยมผสมกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแม่พันธุ์นะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเอื้องเข็มแสดใต้นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ